ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับพามาเล่นเกมอันโลมาเนาะครับเนาะก็ผมก็พกทุนมาที่ 60,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย AZ Max นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็เป็นระบบแบบใหม่นะครับมา งัดโลมาพี่น้อง เปลี่ยน3,750เหมือนเดิมไป โอ้ยปีนี้จะแบนขี่ข้าเล่นสงกรานต์ไปดอกโอ้ย เสียดาย ขี่ข้าเล่นสงกรานต์ครับผมปีนี้คือจังแบบเจ้าของเถ่าลงหน่อยไหม <laughs> เถ่าแล้วแบบขี้ข้านนะครับผมนะออกไปใส่ก็ขี้ข้านนะครับผมนะ นี่แหละครับผมฝึกวิทยายุทธอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วครับผมปั่นสล็อต ไหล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 สวยฟิตปินฟิตเปียน โอ้ ยังบ่ทันได้ไปเล่นน้ำอยู่ใสเลยครับผมปีนี้หน้าไอ้ น้ำยังบ่ทันถือตัวอยู่ <laughs> ขี้ข้านนี่ดีเลย ปั่นแต่สล็อตอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับ เฮ้ยดับถังหยาช่องสามโอ้โห วายเอ้หลายอย่างงามพี่น้องบ่ได้จักตัว สูตรเล่นโลมาก็บ่มีหยังมากมายดอกครับพี่น้องเอ้ยก็เล่นไปจังซี่แหละครับผมปั่นไปเรื่อยๆได้แล้วก็รู้จักพอเด้อนะครับผมนะบ่แม่นได้แล้วก็ใส่ตะพื้ตะพื้อีกก็ไปกันใหญ่แหละครับผม ข่อยก็บอกได้แต่ผู้อื่นนั่นล่ะ บอกเจ้าของบ่ได้คือกันครับพี่น้อง <laughs> ก็ที่มีคำไว้นี่ในใจนะครับคือ ไปจักหน่อยนึงไปจักหน่อยนึงนี่แหละเรียนไปเรียนมาเบิดดากจ้อยนะครับ <laughs> เร่งสั่นไปอีกเดียวคนเฮาก็ได้ ตอนนี้ปั่นไปก็ยังบ่ทันมีหยังดีขึ้นเลยครับพี่น้องเอ้ยก็ยังแบบไล่รอบอยู่ ไล่โดนแล้วเด้นี่ สวย free spin มาแล้วครับผมได้ฮอดหา free spin พุ่นนะบังเข้าไปขอ10ขอ10 10สวยขอยี่ได้ไหมเอ่ย20 free spin สวยงามมีต่อมีเตียนไหมเอ่ยเอาครับผม8 combo ก็มาดิครับ8 combo เฮ้ย20 free spin นะครับพอปั่นเข่าโบนัสแหละครับพี่น้องหอมหอมหอมอีกหนึ่งทีแล้ว มาแล้วมาแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ก็สิครับผมมันจะเหลือเมียงเนาะ งะ งะงูแล้ว <laughs> เฮ้ยพอได้ละเสียงดังรวดนะครับผมนะเวลาพอได้เนี่ยไก่หงอยนะครับผมนะเป็นไก่หงอยด้วย ช่วงนี้สังเกตดูนะครับเข้า20 free spin บ่อยนะครับผมนะ แต่ก่อนก็ปั่นไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ20 free spin หลังๆมาก็เริ่มเข้าแล้วครับพี่น้องเอ้ย แต่บังซุปเปอร์เนี่ยไม่เห็นโดนเติบแล้วนะครับบังก็ไป เอื้อ 70,000แสนเว้ยคิดตังรอเลยครับผม เก็บโลมาเนาะ เข้า20 free spin ได้นี่ก็คิดตังรอเลยครับผมเฮลแบดแบดลวด <laughs> เฮลแบดแบด โอ้เบิร์ดละตีเดี๋ยวนี้อุ้ยขวาอีกเนี้ยขวาอีกเนี้ยโอ้เหลียงไม่หอยปัดเข้าไป ไหลไหลไหล นี่เนาะ ช็อต big win นะ อะไรอีก3 spin พี่น้องไง โอ้ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเว้ยบักเข้าไป อุ้ยหลายงามๆเก็บเล็กผสมหน่อยก็แตกแสนเนี่ยเดี๋ยวนี้ เก็บลงมาเนาะ เบ็ดมันสูงพี่น้องไงโอเคนะครับ100,000วันเจี๊ยบไปหนึ่งทีสวยๆงามๆ โอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมอันโลมานะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย AZ Max นะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็เป็นระบบแบบใหม่นะครับอ่ะไปครับพี่น้องให้ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมปุ๊บปุ๊บไปครับบุ้ย